สวัสดีค่ะ ใครที่จะดูแลผิวหน้ามาฟังทางนี้เลยค่ะ เพราะว่าอาร์มอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษที่จะมาพร้อมกับเซรั่มนำเข้า และโปรโมชั่นสุดว้าวเลยนะคะ คุณจอห์นสันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ ต้องบอกว่านี่เป็นการมาครั้งแรกนะ ในช่อง Top News ที วี ของผมในช่วงค่ำเลยฮะ เอาตรงตื่นเต้นมากครับ แต่ที่อยากจะมาพูดวันนี้นะ ผมอยากจะมาพูดถึงกระแสนะในการดูแลผิวหน้าของคนไทยในเวลานี้นะ มันอัปเกรดฮะ อัพขั้นไปกว่าครีมแล้วฮะ เขาจะพูดถึงตัวเซรั่มกันนะครับ แล้ววันนี้ครับ ผมมากับเซรั่มตัวดังในประเทศไทยนะของ Amado นะครับ เป็นเซรั่มที่นำเข้าจากเกาหลีนั่นคือ Gold Caviar Serum นั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวนี้ผมต้องเล่าย้อนก่อนนะว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากการที่ก่อนหน้านี้ครับ Amado เองเนี่ยเคยทำเป็นเซตใหญ่ๆออกมานะในเซตมันจะมีห้าตัวครับ แล้วปรากฏว่ามีแฟนคลับนะที่ติดใจนะ สั่งเซตไปใช้ แต่ปรากฏว่าไปแกะใช้ในส่วนของเฉพาะเซรั่มนะ ซึ่งคนนี้ครับชื่อว่าคุณแม่เล็กนั่นเองนะจากจังหวัดยโสธรนะฮะไปดูภาพของคุณแม่เล็กกันนะเขาส่งภาพมาอยากออกทีวีครับคือแม่เล็กเนี่ยแกะนะฮะในส่วนของเซรั่มขวดเล็กๆนะครับไปใช้จนหมดแล้วก็คว่ำให้ดูว่าเนี่ยหมดจริงๆนะและคือเอาป้ามาออกทีวีหน่อยนะฮะแล้วคือแก้ปัญหาให้ป้าหน่อยป้าอยากใช้แบบขวดหนึ่งนานๆครับทาง Amado เองเลยปิ๊งไอเดียหนึ่งขึ้นมาครับเลยจัดเป็นไซส์ขวดใหญ่ขึ้นมานะครับเดี๋ยวทวนความจำแบบนี้นะเซรั่มตามท้องตลาดทั่วไปที่ทุกคนเคยเจอนะก็คือขวดเท่านี้ครับประมาณนิ้วก้อยเนี่ยสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมใช้ได้ประมาณสักสองอาทิตย์คือบีบปื้ดสองปื้ดก็หมดคือเทมาแล้วเนี่ยมันจะได้เท่าขวดโหลขวามือผมตรงนี้นะครับผมที่เห็นนะคือได้นิดเดียวตรงนี้นะฮะหรือใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับจะเป็นอ่าหกร้อยเก้าสิบบาทจะเป็นสามสิบมิลลิลิตร ใช้ได้ประมาณสักเกือบเกือบเดือนนะครับผมแต่พอเป็นไซส์หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะที่เราทำขึ้นมาพิเศษให้เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวจะเทเทียบให้ดูแบบนี้นะพอเป็นหนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับผมพอเทเทียบมาเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันเยอะกว่ากันหลายเท่าตัวนะครับผมพอหลายเท่าตัวเนี่ยก็คือจะคูณราคาไปก็น่าจะเป็นหลัก สองพัน ถึง สามพัน บาทเนี่ยคือเทยังไงก็ไม่หมดเนี่ยจะหมดเวลาอยู่แล้วแต่เซรั่มผมยังไม่หมดขวดเลยครับเนี่ยฮะคือเทไปพอเป็นหนึ่งร้อยมิลลิลิตร เนี่ยคือเราทำการ test กับผิวหน้ามนุษย์แล้วนะปรากฏว่าจะใช้ได้ทั้งหมด ห้า เดือนเต็มนะฮะและคือมันใหญ่กว่ากันขนาดไหนอยากให้ดูตรงนี้นะสามร้อยเก้าสิบตามท้องตลาดทั่วไปนะแล้วพอเป็นนะฮะของ Amado ทำไซส์หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ครับเขาเรียกว่าไซส์หงำนะฮะภาษาอีสานเขาบอกบังมิดซีรีส์แบบนี้เลยคือใช้ได้ห้าเดือนเต็มนะฮะและในนี้นะครับยังคงอุดมไปด้วยสารสกัดสำคัญนะฮะนั่นคือไข่ปลาคาเวียร์สีดำจากประเทศเกาหลีใต้นะแล้วก็ทองคำ ยี่สิบสี่ เค จากสวิตเซอร์แลนด์ครับทำไมต้องเป็นไข่ปลาคาเวียร์จากเกาหลีใต้ครับเพราะว่าตัวนี้นะเขาจะให้กรดอะมิโนหรือว่าโปรตีนชนิดเดียวกันที่ใกล้เคียงกับผิวหน้ามนุษย์ที่สุดครับพอมนุษย์เราเนี่ยอายุเยอะขึ้นนะฮะมันจะสึกหรอไปตามกาลเวลามันจะขึ้นริ้วขึ้นร่องขึ้นรอยแบบนี้นะเราก็ต้องเสริมนะฮะแล้วก็ทำให้ริ้วรอยต่างๆนั้นหายไปด้วยโปรตีนจากไข่ปลาคาเวียร์เนี่ยแหละครับผมแล้วก็ลดเขาเรียกว่าลดฝ้าลดกระนะเพิ่มความกระจ่างใสด้วยทองคำ ยี่สิบสี่ เค จากสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองครับซึ่งอันนี้นะถ้าใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะครับจะได้ผลลัพธ์รีวิวเหมือนกับผู้ชายคนนี้ครับชื่อคุณจอห์นสันเทวินครับคือตัวผมเองเนี่ยนะฮะเอาตรงๆนะตอนนี้ผมอายุ สี่สิบ ปีแล้วครับผมโอ้โหคนทักว่าแบบเออแต่คือก่อนหน้านี้ครับผมยิ้มทีเนี่ยมันขึ้นริ้วขึ้นร่องขึ้นรอยแบบนี้ครับแล้วผมกลับไปถ่ายละครเนี่ยช่างแต่งหน้าด่าผมเลยนะบอกแกไม่ดูแลตัวเองครับผมเลยแค้นใจครับเอาตัวโกคาเวียร์เซรั่มไปหยดใช้ครับตรงไหนที่มันขึ้นริ้วขึ้นร่องขึ้นรอยผมหยดทาไปคือหลักทาแบบกอกกอกกอกทั้งมือแล้วโบกทั้งหน้าได้เลยเพราะเขาให้เยอะมาก
โหหน้าใสมากนะคะ
จนลืมไปว่าครั้งสุดท้ายผมสั่งมาเมื่อไหร่คือมันให้เยอะจริงครับและไปดูผลลัพธ์ครับผมยิ้มแบบเดิมมุมเดิมองศาเดิมแต่ว่าริ้วรอยจางหายไปครับนี่เกิดจากผลที่ใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะครับและเดี๋ยวผมพาไปดูอีกหนึ่งความมั่นใจนะเมื่อกี้พูดถึงผมเป็นผู้ชายแล้วในวัยสี่สิบปีนะไปดูน้าอำบ้างฮะน้าอำเป็นสาวใหญ่และอายุห้าสิบหกปีแล้วนะฮะคือก่อนหน้านี้น้าอำยอมแพ้กับผิวหน้าตัวเองไปแล้วครับโดนแดดทำร้ายโดนฝุ่นควันทำร้ายมาตลอดทั้งชีวิตนะฮะน้าอำบอกว่าไม่ได้แล้วฉันต้องดูแลตัวเองครับเลยเอาโกคาเวียเซรั่มไปหยดใช้ครับตรงไหนที่ไม่มั่นใจน้าอำหยดหยดทาไปทาไปทามาไปดูภาพปัจจุบันของน้าอำกันดีกว่านะครับน้าอำในวัยห้าสิบหกปีครับตอนนี้ขาวกระจ่างใสแบบบลิ้งขนาดนี้เลยครับจะเรียกว่าน้องอำก็ได้นะ เรียกว่าพี่อำก็ยังได้